วิธีไป Red Lotus ด้วยการวาร์ปกระต่ายที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ วิ่งไปไปที่เดิมที่ เอ็น พี ซี เคยวาร์ปนี่ปกติเราจะไปด้วยตัวนี้แต่ว่าเรายังไม่ผ่าน quest ก็จะไม่เปิดนี่เรามาตัวกระต่ายนี่แล้วก็ go to Red Lotus นี่เราก็ถึงแล้ว แล้วก็วิธีกลับก็เหมือนเดิม วิ่งไปอ๋อติด เอ็น พี ซี ถ้าหากตัววาร์ปเก่าจะอยู่ตรงนี้ แต่เราสามารถกลับ Saint Haven ได้ด้วยกระต่ายเหมือนกัน นี่ไง เอาล่ะขอบคุณครับ